โอเคครับวันนี้ก็จะมารีวิวเวฟร้อยสิบไอสีน้ำเงินนะครับทรงเชง มาดูอะไรชิ้นแรกคือ การเจาะรูปตีน โลดำของเดวิล ยางหน้าเป็น ห้าสิบทับร้อยนะครับผม เดี๋ยวมาด้านบนก็เกณฑ์ ปั๊มเดิม มือเบรก แต่งสีน้ำเงิน ประมาณนี้ครับ น็อตเป็นน็อตเหล็กครับผม เหล็ก ชุดสี เดี๋ยวมาด้านนี้เป็นท่อ ท่อหมกที่จริงใส่ท่อเชงยืมเพื่อนนะครับ ทีนี้ได้ใส่ท่อหมก โช้คก็เป็นชัยโย ครับผมสูงสองร้อยเก้าสิบห้ามิล แล้วก็ตัวเยื้อง ครับผม ยางก็ ยางหลังก็หกสิบทับเก้าสิบ ขอบของเดวิลเหมือนกัน อันนี้ครับ เบาะเป็นเบาะจวดซิ่งครับผม อันนี้ครับเป็น ชุดอาร์มย่น เอส พี เอ็น อะไรก็ประมาณนี้นะครับผม สเตอร์ไล่เป็น สิบสี่ยี่สิบแปดครับผม โซ่เขียว ขาตั้งไทที งานได ก็จะประมาณนี้นะครับผม ทรงรถ ทรงรถก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูรอบคัน อะไรก็มีแค่นี้ครับผม เครื่องในเครื่องก็จะเป็น เรือนเดิมใส่กองเลดแคม แคมหนึ่งตัว หัวฉีด หัวฉีดหกรูเจมั้งครับ นี่ครับ เสียงรถก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงให้ฟังนะครับผม เสียงเดินเบาก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อมูล นะครับ เสียงรถ ก็ประมาณนี้นะครับผม
Bagaimana juga tetap tampan.